ตอนนี้เรามาหาของกินนะครับ นี่มาถึงโรงแรม ข้างๆโรงแรมเขาก็จะมีร้านสะดวกซื้อนะครับ ร้านเขาเรียกว่า ลอสั้นนะครับ ลอสั้นตรงนี้ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เข้ามาแล้วก็จะมีพวก
ข้าวหามเนี่ยพี่อุ่น
อาหารมีขนมปังเหมือนเซเว่นบ้านเราเลย นะครับ มีร่มขายด้วยนะ พรุ่งนี้ใครจะซื้อร่มก็ได้นะ เนี่ย อ๋อ มันก็จะมีพวกบะหมี่อะไรด้วยเนาะ บะหมี่ก็จะเหมือนบ้านเรา อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยบิ๊กจะอร่อยไหมพรุ่งนี้เราค่อยมากิน เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรอีกบ้าง มีขนม มีเลด้วยนะครับ มีเลก็จะมีไวน์ นี่เป็น นี่อะไรไม่รู้เนี่ย นี่คงเป็นโยเกิร์ต โอ้โยเกิร์ตนี่ราคา สิบหกจุดแปด หยวนนะครับ คูณห้าเข้าไปเป็นเท่าไหร่เนี่ย สิบหก ห้า เป็นเท่าไหร่เจ็ด เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบนะ แปดสิบเนาะ แปดสิบกว่าบาท เกือบเก้าสิบนะครับเนี่ย สิบหกจุดแปดอ่ะ เกือบเก้าสิบบาท อ่า อันนี้ก็จะเป็นน้ำผลไม้
อยากกินอันนี้
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราพามารีวิวใหม่ อาหารสามชิ้นนะครับของเรา เดี๋ยวเราไปกินบนห้องกัน
แค่นี้จะพอเหรอสามชิ้นเอง
โอเค มีปูอัด
จืดจืด จืดจืด
ปูอัด
แต่ว่าก็มีรสชาติแบบมีกลิ่นเผ็ด
อันนี้หรือเปล่า
แต่เป็นข้าวไม่ใช่หม่าล่าอืม
อ๋อมันเป็นข้าวเหรอ
อืม ความจริงนึกว่ามันเป็นน้ำไง อย่าซดน้ำไง
อืมอืม
นี่ตั้งใจว่าจะมาดูว่าอร่อยไหม นึกว่าเป็น
สงสัยต้องเป็นมาม่าแล้วมา นั่ง
นึกว่าจะเป็นต้ม
นี่จะแกะไหม แกะละ
แกนี้ก็จะได้กิน
แกะยัง
จะเอามาม่าตรงนั้นอีกอันไหมล่ะ
ไม่เอา
พี่แล้วมีน้ำให้เหรอ มีน้ำ
เออ นี่ต้องโอเพนที่นี่หรือเปล่า อ่ะ ไม่ได้ เดี๋ยวเราหาอุปกรณ์ อ่ะ เราจะมาชิมต่อ มาล่า
เฮ้ยเห็นที่หก ทำอะไรบ้าง
อืม
เราไปเอาน้ำร้อนไหน นี่มันเป็นพลาสติกเหรอ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างตึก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 มาย่างเนอะ นี่ก็กำลังกินข้าวแรงค่ะ
อ่ะแกะให้ด้วย ไม่มี ไม่มี มีแต่อันนี้ มีแต่ตะเกียบ
นี่ปูอัดนะครับ รสชาติเหมือนปูอัดบ้านเราปะ
อ่ะบอกให้แกให้แม่
อืมอร่อยอยู่ อืมอร่อย มีรสชาติกับ มีรสชาติปลา อร่อยดี แต่ว่าถ้ามีวาซาบินะ ก็จะอร่อยมาก มีนี่อีกอย่างหนึ่ง นี่ นี่โยเกิร์ตนี่เอง แต่อ่านภาษาจีนไม่ออกสักคำ Strawberry Mulberry Fruit
นี่ไงมีอีกอันนึงอ่ะป่ะ
Flower Ferment Milk
น้องอยาก ได้
Ferment Milk ก็คือเหมือนนมหมัก
แต่ไม่มีช้อน
เนี่ย Ferment Milk ก็คือนมหมัก ชิมดูก่อน
จี้ไปไหนอ่ะ จี้ไปไหน
อังมายังไงอ่ะ
อังนั่งจากสุวรรณภูมิมา มันก็นั่งแท็กซี่มาที่นี่
ทำไมนะชี่ตกลงยังไงมันทำไมไอ
แท็กซี่จะไปซื้อของกิน
มันต้องสแกนหน้า
ได้เขาใช้เพราะคนจีน
อ๋อ อ๋อ
อืม
แล้ว
ใช้ได้เฉพาะคนจีน
อ๋อ
เฉพาะคนจีนอืม
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวรอสักพัก
ของใคร
มันได้เยอะจัดนะครับเนี่ยผมกินไม่หมด
มาข้าวซอยนะ
ได้ค่ะ
มีแหมห้า
และแปดสิบบาทมันเป็นของหวานอร่อย อร่อยเหมือนกัน รสชาติจะเข้มข้นกว่าที่ไทย
ลอง มามาไปกินกันปะ
อันนี้อันนี้ยอมรับว่าอร่อยกว่า
ขอชิมด้วยนะ
รสชาติจะเข้มข้นเขาจะออกความเหนียวเหนียวหน่อย
มีไหมนี่มีอะไรกินไหม
มีของพี่แจง
นะครับ นี่
เขามีน้ำร้อนให้หรือเปล่าไม่รู้
เป็นโยเกิร์ตนะครับ
ที่ไหน ข้างบนเหรอ
รสชาติจะเหนียวเหนียว อืม
มีไม่จ่ายจ่ายว่าแบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ตอนเดินไปเหลือสิบ
อ๋อ ข้างบนมีน้ำร้อนให้อยู่ใช่
อืม
แต่พอไปถึงรอสันหนึ่ง
ไหมคะ บนห้องบริการร้อน
อร่อย อร่อย โดยรวมก็
น้ำตรงนั้นมีน้ำร้อนไหมอ่ะ
ไม่ได้แย่ครับ ก็ปกติ
มาดิ
แต่แอบจืด อืม
ด้วยกันเลย อืม